อยากรู้อะไรไหมครับ
สิ่งที่หนูไม่ชอบหนูต้องทำอีกนานแค่ไหนคะ
ไม่ชอบแล้วทำไมต้องไปแอบ นั่งร้องไห้อะ จริงไหม ไม่ชอบก็ปล่อยวางครับ
เราต้องทำอีกนานไหมคะ
อือฮึ พ้นวันเกิดไป เดี๋ยวจะดีขึ้น เดี๋ยวจะไม่ต้องร้องละเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจะมี เริ่มเปลี่ยนแปลงในชีวิตครับที่
แล้วชื่อชื่อเสียงอะคะ
ไม่ต้องห่วงครับดีครับผมถามก่อนระหว่างคุณมีชื่อเสียงกับคุณรวยเรื่องธุรกิจคุณจะเอาอะไร
รวยค่ะ เรื่องรวยค่ะ
ตามนั้นนะเดี๋ยวก็ลองดู เดี๋ยวคุณก็จะมีพร้อมคู่กันไป เริ่มต้นโอเค
ขอบคุณค่ะ
ดีครับ โอ้ถ้ามีคู่ถ้ามีคู่จะหนุนด้วยนะ
คู่ต้องเป็นยังไงคะ
ไม่ได้ถ้ามีเนื้อคู่เนื้อคู่หนุนด้วยนะเนี่ยเนื้อ
ใช่ค่ะ เนื้อคู่เป็นยังไง
สำคัญมากอันนี้ถ้าอยากรู้
โอ้ย สูงตี๋รวยมาก
ตี๋เหรอคะ
ออกตี๋